ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่15ธันวาคม2568เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลข ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ18อาจารย์ดังพี่น้อง ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่12ธันวาคม68ลาวพัฒนาออก744 546ครับเลขล่างก็ออก45เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เด่น5รอง6ครับมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ5กับ6นะครับ เอาสายวิ่งสายหลุด ไผโศกไผมันก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะออก45 46แค่นี้นะพี่น้อง เอามือนี้โปรแกรมพามาสรุปต่ออีกนะครับ ครับโปรแกรมเริ่มเลยได้พี่น้องเด้อ เซียนทุ่งฝนเนาะพี่น้องเนาะ เซียนทุ่งฝนบนล่างวิ่งลูด9กับ8เน้นที่8พี่น้อง9กับ8
ปวดแล้ว
ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูปริศนาเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดแรกนะครับ บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อบนวิ่ง9ตัวเดียวพี่น้อง ครับ9ตัวเดียว ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูปริศนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07พี่น้อง ปู07บนล่างวิ่งโลด1กับ2เน้นที่2พี่น้อง1กับ2 1 2นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูด2กับ9เน้นที่2พี่น้อง2กับ9 2 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่ออันนี้กับมาใหม่ได้พี่น้องเด้อ ครับเจ้าไม่พ่อสังทองพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด4กับ7นะครับ4กับ7ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสังทองเนาะครับเนาะ นะครับบ่รู้ว่าสังทองไหนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ7447เท่านั้นพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งลูด8กับ9เน้นที่8พี่น้อง8กับ9เน้นที่8 8 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่คนลึกลับเด้อพี่น้อง คนลึกลับงวดที่ผ่านมาก็ให้64เลขออก46เนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูด9กับ0เน้นที่9พี่น้อง9กับ0 0 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนลึกลับเนาะครับเนาะคอยเข่าปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูด0กับ2พี่น้อง0กับ2 0 2นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม
ต้องสิ้นแล้วเสมอ
ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งโลด1กับ6พี่น้อง1กับ6 1 6นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่คนขอนแก่นพี่น้อง คนขอนแก่นงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งโลด9กับ0เน้นที่9นะครับ9กับ0 0 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนขอนแก่นเนาะครับเนาะ ครับคอยเข้าคอยให้ปังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งลูด1กับ2พี่น้อง1กับ2 1 2นะครับ ครับจับหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูด6กับ7เน้นที่7พี่น้อง6กับ7 6 7นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนอุดรพี่น้อง พ่อเซียนอุดรบนล่างวิ่งลูด4ตัวเดียวพี่น้อง ครับ4ตัวเดียว ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูด4กับ5พี่น้อง4กับ5 4 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้อง พ่อหวันงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตัวกลับ นะครับ บนล่างวิ่งลูด1กับ2เน้นที่1พี่น้อง1กับ2 1 2นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนเฝ้าไร่พี่น้อง เซียนเฝ้าไร่งวดที่ผ่านมาก็ให้64เด้อพี่น้องเด้อออก46เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งลูด2กับ3พี่น้อง2กับ3 2 3นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนเฝ้าไร่เนาะครับเนาะ ครับจะเริ่มกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด6กับ7พี่น้อง6กับ7 6 7นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ
อิหยังหลายแท้
ครับบนล่างวิ่งลูด0กับ1นะพี่น้องเด้อ0กับ1 0 1นะครับ ครับเอาผิดพลาดประการใดพอแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วบัดนี้พอแต้มพาไปนับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนบ่พี่น้องโอ้แต่ว่ากระสูสีกันนะพี่น้องเด้อ0 4คะแนน1 5คะแนน2 6คะแนน7 1คะแนน โอ้3 1คะแนน4 3คะแนน5 1คะแนน6 3คะแนน7 3คะแนน8 2คะแนน9 6คะแนน2กับ9เด่นพี่น้องโอ้2ตัวเล่งวันนี้2 9นะครับ ลองเด้อพี่น้องเด้อ ลอง0กับ1พี่น้อง เพราะว่า0กับ4คะแนนเนาะ1กับ5คะแนน ครับนี่ก็ย่างละ6คะแนนพี่น้อง ครับลองจับวินกันมึงได้อพี่น้องเด้อ จะออก2992นะพี่น้อง ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเด่น2กับ9ได้อพี่น้องเด้อคะแนน6คะแนนซ้ำกัน รองลงมาก็คือ0กับ1เนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกัน ก็ลองมึงนะพี่น้องเด้อ2992กับ2021 9091น้ำนะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม